ก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่ชอบการสะสมหนังเก่าๆในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายหนำเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนาน หนังไทยอมตะนะครับ กับภาพยนตร์แนวแอคชั่น บนสยองขวัญนะครับ ผลงานการนำแสดงและการกำกับของอาจารย์พันนาฤทธิไกรนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า ปลุกมันขึ้นมาฆ่านะครับ ทั้ง4ภาคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวรวมมันนะครับ ก็ ปลุกมันขึ้นมาฆ่าภาคแรกนี้นะครับ ออกฉายในปีพ.ศ. 2530 นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัทเพชรพนาโปรดักชั่นนะครับ ก็ แต่ละภาคนี้ก็ ผมก็จะบอกนักแสดงรวมนะครับก็จะมีดารานำก็มีอาจารย์พันนาฤทธิไกรนะครับ แล้วก็ หม่อมหลวงสุริวัลสุริยงนะครับ อำนาจอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ บิน บรรลือฤทธิ์นะครับ แล้วก็ ดารา ทีมสตันแมน PPN นะครับ ของอาจารย์พันนานะครับ ซึ่งภาค2นี่ จะออกฉายในปีพ.ศ. 2532 นะครับอาจจะเรียงกันไล่เรียงกันมานะครับ ภาค3ก็ในปี 2533 นะครับ ภาค2ในปี 2532 นะครับภาค3ในปี 2533 นะครับแล้วก็ภาค4ในปีพ.ศ. 2537 นะครับ ซึ่งเรื่องราวหลักทั้ง4ภาคก็คือก็จะซ้ำๆกันนะครับ ก็เป็นการดำเนินเรื่องเดิมๆนะครับ แต่ก็จะเป็นการ เปลี่ยนตัวละครนะครับ จากภาคหนึ่งเลยก็ จะพูดถึง เหล่าบรรดาชาวต่างชาตินะครับ ทั้งไทยจีนญี่ปุ่นนะครับ ก็เข้ามา เดินทาง ทยอยเดินทางเข้ามาในเขต ทางชนบทของอีสานนะครับซึ่งเป็นหุบเขาลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าในยุคในสมัยสงครามโลกที่2นั้น ญี่ปุ่นเนี่ยได้นำทอง มาฝังดินไว้นะครับ ก็กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเข้ามาหาทองกันในป่าในหุบเขาแห่งนี้นะครับ แต่เขาก็เจอ บุคคลประหลาดนะครับ ก็คือ เป็นซอมบี้เป็นผีดิบนะครับ แล้วก็มีวิชา เก่งกล้านะครับการวิชาการต่อสู้ที่เก่งกาจนะครับ ซึ่ง บุคคลเหล่านี้ก็บุคคลที่ว่าชาวต่างชาติเหล่านี้ก็ เหมือนว่าก็มี ศิลปะการต่อสู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถ จะ ทำยังไงจะล้ม ปีศาจตัวนี้นะครับทั้งฟันแทงทั้งยิงก็ไม่เข้านะครับว่าไม่ใช่มนุษย์นะครับ ก็ มาสืบรู้ทีหลังว่า ในภายในหมู่บ้านนั้นก็มีหมอผีคนหนึ่งครับปลุกวิญญาณร้ายนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้คนนอก เข้ามาหาทอง ในหุบเขาแห่งนี้นะครับ ก็ภาคหนึ่งนี่ดูเด็ดเผ็ดมันสนุกสนานนะครับ ก็นี่ เหมือน กับ ยังไงดูหนังฮ่องกงนะครับยุคนั้นนะครับ อาจารย์พันนาก็รู้แล้วอาจารย์พันนาเขาก็ ชอบทั้งบุตรีและเฉินหลงนะครับเขาก็พยายามฝึกปรือฝีมือแล้วก็ลีลาการต่อสู้ ทุกอย่างให้คล้ายๆกับเฉินหลงนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกคนนึงก็คือนะครับ อำนาจอนุรักษ์นะครับ ก็คือว่าถ้าอาจารย์พันนาเป็นเฉินหลงก็ อำนาจอนุรักษ์นี่ก็คือหงจิ้นเป่านะครับก็คือว่า จะลักษณะอ้วนท้วน คล้ายหงจิ้นเป่านะครับแต่ว่าลีลาการต่อสู้นี่พลิ้วไหวนะครับ คือว่าสรีระที่อ้วนท้วนนี่ไม่ได้ทำลายความสามารถในการแสดงการต่อสู้ของเขาได้นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายทั้งสองท่านนี่ก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ เสียใจนะครับเพราะ หมดยุคอาจารย์พันนายุคอำนาจอนุรักษ์แล้วก็ หนังไทยแนวต่อสู้ ก็ไม่มีการสร้างออกมาอีกนะครับหลังจากภาพยนตร์เรื่อง สุดท้ายก็คือเรื่อง น่าจะ ต้มยำกุ้งนะครับกุ้งสองก็ไม่มีหนังไทยแนวนี้ออกมาอีกนะครับ แล้วก็ว่าถึงตัวแผ่นนะครับ ของเล็บโซ่ ตัวนี้นี่ เป็น ยุคแรกๆครับในการผลิต VCD นะครับของค่ายนี้นะครับ ก็จะเป็น ปกอ่อนนะครับทั้ง3ภาคนะครับ แต่ว่าปกแข็งนี่ภาค4นะครับ ไม่รู้ยังไงภาค4นี่น่าจะผลิตมายุคหลังๆนะครับในยุคหนังซองหนังตลาดนัดนะครับ นะฮะ เพราะว่าผมก็ได้ภาค4มายุคในปีหลังๆนี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าชุด จากภาค1ภาค2ภาค3นี่ซื้อมาก่อนนานนมนานแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตัวแผ่นกันนะครับนะ ก็ภาพที่ใช้ประกอบก็ เป็นภาพที่ใช้ ภาพประกอบที่ใช้มาจากลายโปสเตอร์ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับนะฮะ ก็เป็นความสวยงาม ความเป็นศิลปะของศิลปิน ในยุคนั้นนะครับที่วาดภาพเหมือนออกมาได้อย่างสวยงามนะครับนะฮะ ยังมีความ create การจัดระเบียบวางภาพก็สวยงามนะครับนะฮะ จะดูภาคหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ทุกภาคก่อนในคอนเซปต์นะครับ 25 ปีครับหนังไทยในประวัติศาสตร์นะครับคอนเซปต์ของเล็บโซ่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็นำภาพประกอบ จาก ช่วงนี้มา ขยายนะครับ มา ที่น่าจะมา จัดเรียงใหม่นะครับเป็นภาพเดิมๆนะครับแต่ว่ามา ใช้กราฟิกมาจัดเรียงภาพใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ใน เป็นภาพ เขียนของศิลปินนะครับไม่ได้ว่าภาพ นะครับซื้อมาจากตัวภาพยนตร์นะครับ ก็ทุกภาคของ ปลุกมันขึ้นมาฆ่านี่ก็ จะมีตัวละคร ผีดิบของอาจารย์พนาเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน เหล่าคนที่ว่ามาตามหาสมบัตินี่ก็แตกต่างกันไปนะครับเปลี่ยน คนมานะครับแต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิมก็คือตามหาล่าหาสมบัติกับซอมบี้นะครับ ส่วนภาค2และภาคที่3ก็จะมี คุณบินบรรลือฤทธิ์มา ร่วมนำแสดงด้วยนะครับ ใช้ภาพ สีโทนเดียวนะครับ นี่ฮะ คงความคลาสสิกไว้นะครับ ว่าเป็นหนังแบบ ย้อนยุคนะครับนะฮะ แผ่น A และแผ่น B นะครับ นี่ภาคที่2นะครับ ภาคที่2นี่ก็เสริมทับด้วย บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ภาพประกอบก็ใช้มาจากโปสเตอร์ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ ภาพหลังก็เช่นเดียวนะครับใช้ภาพจาก โปสเตอร์ติดโรงภาพยนตร์ครับและภาพประกอบจากด้านหน้านะครับแต่ก็ นำมา จัดเรียงใหม่วางรูปแบบใหม่นะครับ ส่วนแผ่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ สีโทนเดียวนะครับ แผ่น A และแผ่น B นะครับ ซึ่งเล็บโซ่ก็จะทำรายละเอียด จะลงรายละเอียดตรงช่วงแผ่นนี้น้อยนะครับไม่ค่อยจะมีรายละเอียดอะไรนะครับ ผมบอกแค่ชื่อหนังชื่อบริษัท แผ่นเท่าไหร่แผ่นที่1แผ่นที่2แล้วก็นี่ครับ ชื่อนักแสดงนะครับ ต่อมาเป็นภาคที่3นะครับ ภาคที่3นี่ใช้ชื่อตอนว่าเจ้าเอ๋ผิวขาดนะครับภาค2นี่ก็จะมีตัวละครของ คุณบินบรรลือฤทธิ์มาแสดงเป็นผีหัวขาดนะครับ ก็มาปะทะฝีมือกับ อาจารย์พันนานะครับ เรื่องนี้เป็นตอนที่แปลก ตอนอยู่ตอนเดียวนะครับ รู้สึกว่า หนังเรื่องนี้จะภาคนี้จะถ่ายทำในตัวเมืองที่ขอนแก่นนะครับ ไม่ได้ มันจะมีฉากบุกป่าไม่กี่เรื่องนะครับส่วนมากจะมีฉากที่ว่าอยู่ในเมืองส่วนใหญ่แล้วปลุกมันขึ้นมาฆ่าเนี่ยส่วนมากก็จะถ่ายทำกันใน หุบเขาในป่าละเมาะนะครับก็จะมีภาค3นี่ที่แหวกแนวหน่อยก็คือ ไปถ่าย ในเมืองครับตัวเมืองขอนแก่นนะครับนะ ก็ภาพประกอบที่ใช้ก็ นะครับนำมาจากโปสเตอร์ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ นำมาเป็นภาพประกอบ หน้าปกนะครับ ความสวยงามความ create นะครับก็เป็นภาพวาดนี่เรา จะลงรายละเอียดอะไรก็ได้นะครับ ให้ตัวหนังนี่ดูแบบ น่ากลัวดูสนุกสนานดูตื่นเต้นนะครับ ดูหวือหวาก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้ภาพประกอบจริงมาใช้นะครับใช้เป็นภาพวาดนี่ก็ศิลปิน เขาจะวาดรูปอะไรใส่ไปก็ได้นะครับ ตามแต่จินตนาการนะครับ ข้างหลังเหมือนกันนะครับ หน้าปกหน้าไม่มีนะน่าจะอยู่ส่วนไหนของตัวโปสเตอร์นะฮะแล้วก็นำมาใส่แล้วมาย่อให้ มาขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับนะฮะ ทุกแผ่นเป็นแผ่นลิขสิทธิ์แท้นะครับมีตรารับรองจากกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวแผ่นกันนะครับ ก็เป็น โทนเดียวนะครับใช้สีโทนเดียวนะครับ แต่ว่าภาพที่สกรีนลงแผ่นนี้ก็จะเน้นไปที่ผีหัวขาดนะครับชื่อตอนนะครับก็ เป็นรูปของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์คนเดียวนะครับ ทั้งแผ่น A และแผ่นทั้งแผ่น 1 และแผ่น 2 นะครับเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงภาคที่ 4 นะครับ เป็นภาคสุดท้ายของหนังชุดนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่น วางขายตามตลาดนัดนะครับ ที่ว่าจะมีแต่ปกแข็งเนี่ยนะครับจะไม่มีปกอ่อนแบบนี้นะครับ เป็นปกแข็งอย่างเดียว ถ้าไม่มีปกอ่อนด้วยก็จะ สร้างความคลาสสิกให้กับตัวแผ่นนะครับให้กับหนังนะครับ ซึ่งภาพประกอบก็นำมาจากโปสเตอร์ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ ที่เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็ใช้ภาพประกอบภาพเดียวกันนะครับ มาดูตัวแผ่นกันนะครับ ซึ่งตัวแผ่น VCD นั้น ภาค 4 นี้ก็ จะแหวกจะไม่เหมือนกับ สามภาคแรกนะครับก็คือตัวแผ่นนี้สกรีนสีนะครับสวยงามนะครับ ก็เป็นความสวยงามความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนึงนะครับ ทั้งแผ่น 1และแผ่น 2นะครับสกรีนแผ่นเช่นเดียวกันนะครับแบบเดียวกันนะครับภาพเดียวกันนะครับ ก็ สำหรับ นักสะสมทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบผลงาน ทางการกำกับและการนำแสดงของอาจารย์พันนานะครับก็ ไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ปลุกมันขึ้นมาฆ่าทั้ง4ภาคนะครับ ซึ่งเป็นหนังแอคชั่นสุดมันและหนังสายภูธรนะครับ ในยุคระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ คือว่าบอกเลยว่าฉากแอคชั่นการต่อสู้เนี่ยของทีม stunt ค่าย PPN ของอาจารย์พันนานี่เล่นกันได้สมจริงนะครับ เพราะว่า ดูแล้วรู้สึกเจ็บปวดแทนนะครับฉากแบบตีลังกาหรือตกจากที่สูงครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ safety อะไรนะครับว่า ตกมาในดินก็ดินนะครับ โดนไม้ท่อนไม้มั่งโดนก้อนหินมั่งนะครับคือว่า หน้าเบื้องหลังก็คือน่าจะเจ็บตัวไปหลายคนนะครับถือว่า เป็นยุคที่ว่าหนังไทยนี่คือ ยังไงดูแล้วมันสมจริงมากนะครับ ถ้าอย่าง ในยุคหลังๆนี่อย่างยุค ต้มยำกุ้งแบบนี้ครับก็ คือว่า มันก็การต่อสู้ฉากการต่อสู้หรือการต่อสู้กันเลยหวือหวาจริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมี ภาพที่ทำด้วย กราฟิกนะครับ คอมพิวเตอร์กราฟิกมันก็แลดูไม่เหมือนจริงนะครับ มันแลไม่ดูดิบเถื่อนสมจริงเหมือนกับหนังของอาจารย์พนาในยุคแรกๆนะครับยุคปลุกมันขึ้นมาฆ่าในยุคของเกิดมาลุยนะครับ คือว่า ดูแล้วคือเจ็บแทนแน่ๆครับคือว่าถ้าเราไปดูเพราะว่า งบการสร้างน้อยนะครับแล้วก็คือว่าการ safety ก็คือทีม stunt เองก็ต้อง safety ตัวเองนะครับจะไม่ production หรือว่า ระบบ safety เนี่ยมันยิ่งใหญ่เท่ากับหนังของเฉินหลงนะครับซึ่งเราก็จะมีระบบ safety ที่ดีนะครับอันนี้ก็คือต้อง save กันเองนะครับ save กันแบบบ้านๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานหนังไทยนะครับที่ควรจดจำไว้นะครับสำหรับคนรุ่นหลังนะครับ ไทยดีนี่ก็คือ นอกจากมีไฟล์หนังแล้วก็เก็บในรูปแบบแผ่นนะครับ VCD ไว้ เป็นคอลเลกชันแบบนี้นะครับ ก็จะสร้างความภาคภูมิใจกับนักสะสมนะครับ สะสมทุกท่านหรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบผลงานของอาจารย์พันนาก็ต้อง มีเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับ โอเคครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพขออภัยมาที่นี้นะครับเพราะว่าเป็นการด้นสด แล้วก็ไม่ได้มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่องมาช่วยกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเตอร์จะมาแนะนำหนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรอีกก็ โปรดช่วยกรุณาติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ